รีวิว iPhone 16 Pro Max เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่ได้รับความสนใจอย่างมากจาก Apple ด้วยคุณสมบัติและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่โดดเด่น การรีวิวโดยรวม แสดงให้เห็นถึงการอัปเกรดที่สำคัญในหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของกล้อง ประสิทธิภาพและแบตเตอรี่ สรุปจุดเด่นที่น่าสนใจของ iPhone 16 Pro Max ดีไซน์และหน้าจอ ขนาดใหญ่ที่สุด iPhone 16 Pro Max มีหน้าจอขนาด หกจุดแปดหก นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอ iPhone ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ขอบจอบางเฉียบ ขอบจอถูกทำให้บางลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้มีพื้นที่หน้าจอมากขึ้น วัสดุไทเทเนียมเกรด ห้า ทำให้มีความแข็งแรงทนทาน แต่น้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย ปุ่มใหม่ Camera Control มีการเพิ่มปุ่มใหม่ที่ด้านข้างตัวเครื่อง เพื่อการควบคุมกล้องโดยเฉพาะ ทำให้เข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ของกล้องได้รวดเร็วขึ้น กล้อง กล้องหลัก สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ยังคงใช้กล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด เมกะพิกเซล แต่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของเงาและไฮไลท์ทำให้ภาพถ่ายดูมีมิติมากขึ้น กล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด เมกะพิกเซล กล้อง Ultra Wide ได้รับการอัปเกรดความละเอียดเป็น สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ทำให้ถ่ายภาพมุมกว้างได้คมชัด และเก็บรายละเอียดได้ดียิ่งขึ้น ระบบซูม Telephoto ห้า เอ็กซ์ มาพร้อมเลนส์ telephoto แบบ Periscope ที่ให้การซูมแบบ optical ได้ถึง ห้า เท่า ระบบกันสั่น ระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบใหม่ ทรี ดี Sensor Shift Optical Image Stabilization ช่วยให้การถ่ายวิดีโอมีความนิ่งยิ่งขึ้น การบันทึกวิดีโอ รองรับการบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส และรองรับ Dolby Vision ProRes และการบันทึกวิดีโอแบบ Spatial Video สำหรับ Vision Pro ประสิทธิภาพ ชิป เอ สิบแปด Pro ใช้ชิป เอ สิบแปด Pro รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ให้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่า เอ สิบเจ็ด Pro โดยเฉพาะในด้าน ซี พี ยู จี พี ยู และ Neural Engine ซึ่งถูกปรับแต่งมาเพื่อรองรับคุณสมบัติของ Apple Intelligence โดยเฉพาะ รองรับ Apple Intelligence เป็น iPhone รุ่นแรกที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับคุณสมบัติ Apple Intelligence ที่นำเอา AI มาใช้ในฟังก์ชันต่างๆ ของระบบอย่างธรรมชาติและเป็นส่วนตัว แบตเตอรี่ ความจุและอายุการใช้งาน แบตเตอรี่มีความจุ สี่พันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิแอมป์อเวอร์ ซึ่งใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นมาก สามารถใช้งานทั่วไปได้ถึง ห้าสิบห้า ชั่วโมง โดยใช้งานหน้าจอไปเกือบ แปด ชั่วโมง การชาร์จ รองรับการชาร์จแบบมีสายที่ ยี่สิบห้า วัตต์ และ MagSafe ที่ สิบห้า วัตต์ ข้อพิจารณา ราคา iPhone 16 Pro Max มีราคาที่สูงที่สุดในบรรดา iPhone ทุกรุ่น ขนาดและน้ำหนัก แม้ว่าจะเบาลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า แต่ก็ยังคงเป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างใหญ่ และต้องใช้สองมือในการใช้งานเป็นส่วนใหญ่ ดีไซน์ ดีไซน์ในรวมยังคงคล้ายกับ iPhone สิบห้า Pro Max แต่มีการปรับปรุงรายละเอียดเล็กน้อย สรุป iPhone สิบหก Pro Max เป็นสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสุดยอดของเทคโนโลยี iPhone ในทุกๆ ด้าน ทั้งหน้าจอที่ใหญ่ที่สุด ประสิทธิภาพที่ทรงพลังที่สุด กล้องที่ได้รับการอัปเกรดอย่างก้าวกระโดด และแบตเตอรี่ที่อึดทนทานเป็นพิเศษ การอัปเกรดที่สำคัญที่สุดคือ ระบบกล้องใหม่ ชิป เอ สิบแปด Pro ที่รองรับ Apple Intelligence และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานขึ้นทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด และพร้อมที่จะลงทุน